ตั้งแต่สีแดงสนิมไปจนถึงสีส้มทอง ด้านล่างมักเป็นสีขาว ส่วนขาและหูเป็นสีดำ จิ้งจอกแดงบางตัว อาจจะแสดงความแตกต่างของสีเช่น มีสีเงิน หรือสีเทาดำก็มี จิ้งจอกแดง มีความสามารถที่โดดเด่นในการปรับตัว ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆ ทั้งป่า ทุ่งหญ้า ภูเขา ทะเลทราย และแม้แต่เขตเมือง พบได้ทั่วซีกโลกเหนือ และสามารถเจริญเติบโตได้ทั้งในชนบท และในเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในพื้นที่ชานเมือง ที่พวกเขาใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่เช่น ขยะ และเหยื่อขนาดเล็ก พฤติกรรม สุนัขจิ้งจอกแดง เป็นสัตว์ที่ออกหากินเวลากลางคืนเป็นหลัก หมายความว่า พวกมันจะออกหากินตอนกลางคืนมากที่สุด อย่างไรก็ตาม ในพื้นที่ที่มีการรบกวนจากมนุษย์น้อย อาจพบเห็นได้ในตอนกลางวัน โดยทั่วไปแล้วพวกมันเป็นสัตว์ที่อยู่โดด